เรียนรู้ขยันสร้างสรรค์พัฒนาตนเอง นี่ ว่ามันสโลแกนโรงเรียน เป็นหยังคือว่าสั่นที่ <laughs> ได้ไอเดียได้พี่น้องได้ไอเดียครับผมสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางเพจ Facebook ฮอตดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจครับทางช่อง YouTube ฮอตดี้ลำเพลิน Official ครับ นี่ครับ ตัวอย่าง สิ่งที่ฮอตเว้าไปเมื่อกี้นี้ เรียนรู้ขยันสร้างสรรค์และพัฒนาตัวเองนะครับผมอยากได้บ่น้องๆคนรุ่นใหม่เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะเป็นจังไดมุเจ้าว่าสุดยอดบ่สองปีกว่าเนาะก็บ่ได้ได้ทุกคนเด้อครับวาสนานำขึ้นอยู่กับบุญวาสนาด้วยนะครับผมสุดๆเลยสำหรับผมฮอดดี้ทวีศักดิ์เนาะน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเป็นที่หูจักกันดีอยู่ดอกเนาะคือสิหูจักกันดีนะครับผมเป็นได้พี่น้องครับสุดๆสุดๆยอมรับนะครับผมโอ้ฮอดดี้ทวีศักดิ์ทำงานนี่ห่วยอยู่ในวงการนี่จักจนสิเฒ่าผู้ลางคนว่าจนเฒ่า <laughs> เอาพี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจโอ้ทรงผมบ่รอบ่ได้เด้ต้องรอเด้เดี๋ยวมื้อแลงเขาเจ้าออกไลฟ์สดอยู่เด้อครับมื้อแลงมื้อแลงก็สิมีการไลฟ์อยู่เล็กๆน้อยๆว่าซั่นว่าบอดบอดไลฟ์ว่า <laughs> มื้อนี้มาก่อนเนาะครับน้องป๋อมแปมน้องเล่ก็เลยชวนกันว่าเฮาไปก่อนพะนะว่าไปเป็นหมู่ยายไล่นำมาซ้อมก่อนลำพร้อมพะนะว่าปุ้ยมีฮอดซ้อมรอบนี้เอาจริงพี่น้องครับเอาจริงจังไดวะติเล่นจริงจังไหมเอาแบบว่าร้องห่มร้องไห้แบบน้ำตาท่วมจอพะนะว่าปุ้ยผมก็เลยว่ามาสิเฮ็ดคักแท้เนาะบัดนี้ก็เลยได้พากันมาเร็วนะครับอยากมาคุยงานกันรูปแบบอ่าแนวทางการไล่ว่าสิไปจังใดอิหยังจังใดมารับบทรับบาทต่างๆเนาะสำหรับยายไล่เราอ่ะก็เลยได้ฝ่าวมาเอาพี่น้องครับป๊อดมึงเนี่ยพุ่นน่ะพุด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 เสียนนท์เราเทิงบรรยากาศเบิ่งครับผู้ใดก็สิเห็นดูแล้วล่ะเนาะบรรยากาศบ้านน้องหญิงแต่ว่าฮอดดีบ่ค่อยได้มานะครับก็เลยบ่ค่อยเห็นเบิ่งฟังฟังทางพี่ไปที่นี่ตรงข้ามบ้านนี่บัดนี้พี่น้องเบิ่งท้องฟ้าติล่ะท้องฟ้ายามแลงฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเอาเพิ่นบ่ทันได้มีป้ายบ้านเนาะผมว่ามันอ๋อ เฮ้ยอยู่ไสเฮ้ยมีอยู่ติบ่ท่านมีมันมีก็สิมีอยู่นี่เนาะจ้ะให้พี่น้องเบิ่ง มันมีก็สิมีอยู่นี่ นี่เพราะว่าตรงแม่นมองนี่เด้ เพิ่นเหลือไว้เนี่ยครับ รั้วทางเข้าสองฝั่งสองทางนะครับ นี่กับพุ่นข้างหลังผมเห็นปะ นะครับ เป็นรั้วสแตนเลสแบบเลื่อนเนาะ แบบเลื่อน นะ คล้ายๆกันกับบ้านฮ๊อดดี้เนาะแต่ว่าอันนี้เฮ็ดเป็นเป็นแบบรูปแบบโป่ง มีประตูออกเข้า สำหรับ ถ้าปิดประตูใหญ่เนาะเปิดออกเปิดเข้าคนย่างเข้าตรงนี้ได้ นี่ รั้วสแตนเลสนะครับ หนากว้างหลายเติบ ปุ๊บบักยางยาวเลย พุ่นนะ ด้านข้างเป็นโล่งจอดรถ นี่ จอดรถได้น่าจะสามคันสี่คันบ่ สามคัน อืมได้ยินแต่เสียง <laughs> มาแล้วคุณ มาแล้วเจ้าของบ้าน ผู้ใดสิพาหลานไปตลาด โอ้เพิ่นสิไปตลาดพี่น้องครับ น้องอิงสิไปตลาดเดี๋ยวฮอดมาเบิ่งฟังทางนี้ที่ฮอดสงสัยเลยว่า แต่กี้มันมีคลองอยู่นี่โอ้ บ่มีคลองแล้วพี่น้องครับตะกี้อ่ะเป็นบ้านหลังเก่า สิมีคลองน้ำอยู่นี่อยู่ซื่อตรงกำแพง ออกมาแล้ว
ป้าคืองามแท้
เนี่ย <laughs> ดาราส่อง ดารามาแล้วพะนะ ฮะ
ไปใส่มา
เจ้าอย่าบอกเพิ่นเด้อ ว่าสิไปงัดเอาอันเหล็กเว้ย <laughs> เพิ่นน่ะ ดาราช่อง ต่างๆน้องอุ๋งอิ๋ง
อย่าบอกเพิ่นเด้อเพิ่นน่ะ หลักฐาน
สะอ่อนไห้สะอ่อนเฮือนสะอ่อนซ่านปุ้ยพี่น้องครับบรรยากาศแบบอย่างอย่างดีแห้งตรงตรงเทิงอัน หอนั่น แห้งดีเด้อนี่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 เทิงนี่แห้งแบบอุ้ยประทับใจฮอดดีอยากมีอยู่แต่ว่าบ่มีพื้นที่สร้างหรอกครับ หลักๆเลยก็บ่มีเงินสร้างล่ะไป <laughs> มึงเนี่ยครับป๊าดผมยังไง เป็นคือจังแจกันไล่แจกัน
เฮ้ยนี่มันนอนลงรถก็ได้ฮอตดีน่ะมันบ่ได้ไปนอนไกลดอก
ฮะ
เตรียมโตเลยครับพี่น้อง
นอนใส่ก็ได้ดอก
นี่ว่ากันหน้าบ้าน
ต่อก่อน
อ๋อนอนใส่เพิ่นน่ะวะ
พี่วันนี้มือเขาลำเลียงทำน้องอย่างครับ
ครับผม เฮ้ยซ้ำปะปีไหมครับเอาแบบ หลายๆสำนองร่วมกันไปเลย
มุนอุยปุย
ผมขอล้ำทำน้องชัยภูมิเบิ่งได้เลยบ่
โอ้ สำนองใจยาภูมิ
แบบไหน
มันแม่นบ่เนาะชัยภูมิเนาะ
คันเพิ่นละพ่อแต่เปิดผ้าม่านกั้งเอ็นบ่
แม่นครับผม
บัดนี้ คันชัยภูมิกัน ละพ่อแต่เปิดผ้าม่านกั้ง
ประมาณจังโอ้
<laughs> ละพ่อเปิดผ้าม่านกั้งแจ้ง
ประมาณจัง
สว่าง บ่เดียวเห็น
โอ้คือสิเป็นตาฟัง
แจ้งสว่างบ่เดียวเห็นเลย
พาไปสั่น สิพาลาไปสั่น
ไป
ไปไปขึ้นรถนั่นคันหน่อยๆนั่นที่บาก ผู้ละคันเลยนั่น <laughs> เพื่อนสิไปใส่เกาะ
ไปตลาด
เฮียผู้ใดสิไปทางไหน
ไปตลาดไป
ผู้ใดสิไป
อา
พออาชิตะพออาทิตะสิพาไป
โอ้มีการใช่แต่มีการใช่เห็นแล้วสีได้เลย
ฮะ
สิไทยเอาตลาดจะพอ
เอาบ่แม่นก็ไทยเอาเบิดทุกคน โอ้ไทยเอาเบิดทุกคนล่ะ
มาใครไปด้วยใครไปมั่ง
แต่ว่าคัน คันเฮา
เอารถอะไรไป
เฮ็ดกล้องแล้วก็สิได้ลงใหม่มันสินานได้โหลดนะความหมายมันหยังดอกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางพี่ ฮอดดีพาทั่วเฮือน น้องอิงจักหน่อยนะครับพี่น้อง ฟังทางนี้เป็นอัน เป็น ศาลนะครับศาล ศาลพระภูมิ ต้นไม้ขุดล้อมที่มาเที่ยวก่อนนั่นฝนตกหม้องนี้มันสิน้ำเต็ม หม้องนี้น้ำเต็มบัดนี้เพิ่นอัน มีไม้ขุดล้อมอยู่นี่โอ้สวรรค์ให้ทางหลังก็แม่นเด้อครับ ทุนน่ะทางหลังสองสามต้นเนาะเอาเป็นขุดล้อมเป็นแค่หน้า อืม อันนี้เป็นชาดัดนะครับชาดัด ชาฮกเกี้ยนโอ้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 มี <laughs> เกือบ บ่เป็นหยังพะนะวะ ชาฮกเกี้ยนเนาะ เลี้ยงยาวไปเลยไปที่นี่ ถ้าเมืองบาดใหญ่ไปที่นี่งามครับพี่น้อง ต้นอันนี้ต้นเอียงเนาะ เบิ่งด้านข้างของบ้านด้วยครับเด้อ พุ่นน่ะออกแบบได้ดีแห้ง ตารางเป็นหม่องนั่งเล่นได้เด้อนี่ครับตรงนี้ เป็นหม่องนั่งเล่น เสริมเย็นได้ ข้างบนเนาะ บ่เคยเข้าไปทางในเด้อครับพี่น้องบ่เคยเข้าไปทางในเห็นแต่ในรูป เวลาน้องโพสต์ลงเนาะ นี่จุดพีค นี่ ชื่นชอบเลยหม่องนี้ ถือว่าเป็นไฮไลท์ สุดๆเลยพี่น้องคุณจักบ่ว่าขึ้นไปข้างบนแล้วมัน พาโนรามาโอ้ยสวยบักคักเลยทุ่งหญ้าเขียวขจีบอกง่ายซะกัด ทุ่งหน้านั่นล่ะ มันงามไปเบิดเลยนะครับเพิ่น ได้วิวดีแห้งผมเชื่อเลยว่าอีกสิบปียี่สิบปีกับว่าท่านนี้มีผู้ใดออกมาอยู่ ยังมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังใส่ให้มันเสียวิวนะครับเพราะฉะนั้นวิวหลักล้านจังซี่ก็สิอยู่ไปจังซี่ล่ะครับ เป็นสิบปียี่สิบปี ได้หมองนี่ละได้ดีแห้งแล้วที่สำคัญทั้งหลังเป็นบ้านน้อยพ่อเอก บ้านน้อยพ่อเอกเด้ อันนี้ก็มักบักอย่างคักเลยพอดีเป็นคนมักธรรมชาติเนาะ อันนี้พ่อไม่เห็นบ้านน้องน้องอุ๋งอิ๋งกันโอ้โหถือใจบักคักเบิ่งบ้านน้อยพ่อเอก พุ่นพุ่น คอกไก่นี่นี่บ้านอยู่นี่ อันนี้คอกงัวคอกไก่เรานี่ เบิ่งติล่ะผมบ่ได้ตัวดิ วิวแหม ป๊าดแบบ สุดๆเป็นไงครับพี่น้อง โอ้โห ถ้ามีโอกาสพอดีอยากไปเฮ็ดไว้ทุ่งนาแบบว่าเฮ็ดขึ้นจังซี่นะแล้วก็เฮ็ดหม่อง เป็นคล้ายๆบอกหม่องนั่งเล่นเทิงๆ แจ๋วเลย นี่ พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมประมาณนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ